ตามหาเพื่อนใน Facebook ที่มาทำ TikTok ทำแบบนี้ บางครั้งคุณอาจจะอยากหาเพื่อนคุณบางคนที่เฮ้ยเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาได้มาทำ TikTok หรือเปล่าเราอยากจะ add เพื่อนเขาไว้อยากจะหาเพื่อนไว้อะให้เผื่อแบบเป็นเป็นลมใต้ปีกคอยแนะนำคอย confirm คอยพูดคอยคุยกันในช่องทางการตลาดที่ต่างออกไป แต่คุณทำไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยว krusamtv จะสอนวิธีการนะครับที่คุณสามารถค้นหาเพื่อนของคุณเนี่ยที่อยู่ใน Facebook และมาใช้ TikTok ทำยังไงตามมาเลยอันดับแรกนะครับให้เข้าแอป TikTok ก่อนเนาะอ่าหลังจากนั้นนะครับให้คุณเห็นเห็นไหมคุณแตะตรงคำว่าโปรไฟล์และมันจะมาหน้า TikTok ของคุณนะครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณแตะตรงรูปหัวคนแล้วก็มีตัวเครื่องหมายบวกตรงนี้แตะลงไปเห็นไหมทุกคนทีนี้มันจะมีให้เลือกหลายอันเลยนะครับทั้งเป็นบัญชีโทรศัพท์ที่อยู่ในเครื่องคุณทั้งเป็นบัญชี Facebook เพื่อนคุณที่คุณเชื่อมต่อ TikTok ไว้เนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถหาเพื่อนกลุ่มนั้นได้ที่คุณอยากจะมาสนับสนุนเขาหรืออยากจะติดต่อเขาเนี่ยในช่องทาง TikTok คือพูดง่ายๆว่าเป็นเพื่อนทั้งสองช่องทางอะแต่อยากจะมาหาเขาทำยังไงคุณกดตรงคำว่า Facebook Friend เลยนะครับผมหรือเพื่อนบน Facebook คุณก็เลือกเอานะครับว่าคุณจะติดตามใครนะครับผมหรือคุณไม่ติดตามใครเอาแบบที่คุณต้องการนะครับถ้าเกิดคุณทำแบบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนนะครับว่าคุณจะมีเพื่อนที่คุณรู้จักใน Facebook เข้ามาอยู่บน TikTok อย่างแน่นอนลองดูนะครับใครสงสัยไม่เข้าใจฟังรอบแรกไม่เก็ตก็ฟังหลายๆรอบนะครับลองทำดูนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยฟังรอบแรกไม่เข้าใจก็ฟังหลายๆรอบ krusamtv มั่นใจนะครับว่าคุณจะสามารถที่จะทำมันได้อย่างแน่นอนเนาะแล้วคุณอาจจะอยากหาเพื่อนที่เป็นลมใต้ปีกคุณคอยช่วย support คอยช่วยสนับสนุนคอยช่วยพูดช่วยคุยให้คุณไม่เงียบไม่เหงาหรือคุณอยากจะตามหาใครบางคนที่เป็นเพื่อนกันอะใน Facebook แต่เขามาทำ TikTok ไหมคุณสามารถดูวิธีการนี้ได้นะครับก็ไปลองดูแล้วกันเนาะยังไงนะครับก็ใครชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์นะโดยเฉพาะการทำ Facebook Page หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ TikTok ไอ จี Line YouTube Instagram นะครับติดเรื่องไหนติดอะไรให้สามารถติดตาม krusamtv ไปได้เลยแล้วเดี๋ยว krusamtv จะเอาความรู้เจ๋งๆให้คุณอย่างแน่นอนยังไงวันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบาย